สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรายังมาคุยผลงานการวิจัยนะครับของหลักสูตรการบริหาร จัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับบมช.นะครับของสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับวันนี้เรามาคุยในเรื่องหัวข้อการลักลอบเข้าเมืองของแรงงานเมียนมานะครับ โดยมีตัวแทนนะครับท่านพันตำรวจเอกณรงค์ ธนานันทกุลนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค1นะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ทำไมกลุ่มถึง เลือก งานหัวข้อการลักลอบเข้าเมืองของแรงงานเมียนมามาเป็นหัวข้อการวิจัยของการศึกษาใน ชิ้นนี้ครับ ของหลักสูตรนี้ฮะ
ครับ ก็เนื่องจากว่า สมาชิกในกลุ่มนะครับก็จะอยู่ในส่วนของตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็ส่วนของฝ่ายปกครอง และก็ในส่วนของ สำนักงานข่าวกรองแห่งชาตินะครับซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็จะ ดูแลเรื่องแนวชายแดนนะครับผมเองก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็ดูแลพื้นที่แนวชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ด้านไทยเมียนมานะครับตรงนี้ครับ
ครับอย่างนี้ถ้าเกิดเรามองเนี่ยเราเห็นสภาพปัญหาเนี่ยของปัญหานี้ยังไงฮะเพราะจริงๆแรงงานของเราเนี่ยที่แรงงานเพื่อนบ้านของเนี่ยมันก็ไม่ใช่เฉพาะเมียนมาอย่างเดียวจะมีทั้งกัมพูชาลาว มีเพื่อนบ้านหลายแต่ทำไมเนี่ยเรามองแล้วเรามองสภาพปัญหายังไงครับ
ครับ เนื่องจากสภาพปัญหาพื้นที่แนวชายแดนประเทศเมียนมาเนี่ยจะมีพื้นที่ ติด เป็นแนวชายแดนติดกับประเทศไทยเนี่ยระยะ ยาวนะครับจะมีในส่วนของภาคเหนือ ภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่แนวชายแดน มีช่องทางธรรมชาติ ระยะยาวนะครับ 2,000 กว่ากิโลเมตรนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วน ของแรงงานพม่าซึ่ง ลักลอบเข้ามาในเมืองไทยนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
อย่างนี้ปัจจัยเนี่ยในการลักลอบเนี่ยของการของแรงงานต่างด้าวของ ชาวเมียนมาคือไงครับจากผลการศึกษา
เนื่องจากว่า ประเทศไทยเนี่ย ขาดแรงงานแล้วก็ พม่าเนี่ยก็ว่างงานแล้วก็มีปัญหาภายในประเทศแล้วก็ต้องการจะ มาใช้แรงงาน ทางในพื้นที่ นอกประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยซึ่งเป็นตลาดแรงงาน ที่มีความต้องการสูงมากนะครับ
ครับ
ซึ่งครับตรงนี้เลยทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ เรายังขาดแรงงานนะครับขาดแรงงานตรงนี้นะครับ
อืม
แรงงานต่างด้าวนะครับในเพื่อในภาคของเกษตรประมงอุตสาหกรรมอะไรต่างๆที่เราขาดแรงงานเป็นจำนวนมากครับ
อืมเห็นบอกว่าผลเรามีช่องทางเนี่ยเหมือนการเข้าเมืองเนี่ยของแรงงานนี่โดยเฉพาะแรงงานเมียนมานี่เรามีช่องทางเนี่ยติดกับประเทศไทยหลายภาคเลย ใช่ไหมฮะในช่องทางเนี่ยมันก็ทำให้มันมีพื้นที่กว้าง ผลของการศึกษามองยังไงฮะเพราะว่าเรามีช่องทางเยอะนี่มันเลยทำให้การเข้านี่มันง่ายขึ้นหรือว่าไงครับ
ครับครับ ก็
เรามีทั้งภาคเหนือเนี่ยเราก็ติดใน4จังหวัด ภาคตะวันตกเราก็ติด4 จังหวัดภาคใต้เราก็ติด2จังหวัดมันก็คือเป็นช่องทางเนี่ยในการลักลอบเข้ามาได้ง่ายใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเราแนวชายแดนเนี่ยเราก็จะมีกองกำลังทหาร
ครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งรับผิดชอบอยู่นะครับดังนั้น พื้นที่หน้ากว้างกว้างมากนะครับดังนั้นการลักลอบ โดยเฉพาะ ผ่าน ช่องทางธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเดินลัดเลาะมาตามช่องทางต่างๆนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เล็ดลอดจากเจ้าหน้าที่มานะครับแล้วเราก็มาเจอตอนที่มันเข้ามาในเมืองไทยแล้วนะครับเนี่ยเราก็จะเลยสกัดจากตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับในการเข้ามาทางช่องธรรมชาติซึ่งอาจจะมีผู้นำพานะตรงนี้เป็นลักษณะนำพา
อืม
การเดินเท้านะครับเมื่อเดินเท้าแล้วบางทีอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีรถไปรับ
ครับ
นะครับคือหมายว่าใน หน้าหรือผู้ประกอบการ ฝั่งไทยเนี่ยนะครับก็ไป ก็เรียกว่าติดต่อประสานงานและเอื้อประโยชน์ตรงนี้ก็สายตาเจ้าหน้าที่ไปนะครับก็เป็นเส้นทางที่มีการลักลอบครับ
อืม ครับเห็นบอกมีผลกระทบเนี่ยที่เราศึกษาเนี่ยมี3ประเด็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจประเด็นทางด้านสังคมแล้วก็ประเด็นทางด้านการเมืองและความมั่นคงแต่คราวนี้เราอยากทราบว่าจากผลของการศึกษาเนี่ยผลกระทบเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ผลเนี่ยของการศึกษามองยังไงครับ
ผล ครับคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย มาไม่ถูกต้องเนี่ย ส่วนหนึ่งด้านเศรษฐกิจนะครับก็ จะก็เรียกว่าไม่มีการเสียภาษีจ่ายใต้โต๊ะนะรัฐก็ไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์นะตรงนี้นะครับงั้นรัฐก็จะเสียประโยชน์จากการที่ ผู้นำพาลักลอบมาถ้าเกิดมาถูกต้องมีการขออนุญาตถูกต้องนะครับรัฐก็จะได้เก็บรายได้ จากแรงงานส่วนนี้นะครับเรื่องเศรษฐกิจนะครับตรงนี้นะครับ ก็ปัญหาเรื่องด้านสังคมนะครับด้านสังคมก็เกี่ยวกับด้าน
เห็นบอกว่าในเรื่องเศรษฐกิจก็รัฐก็ เห็นบอกว่าในด้านเศรษฐกิจเนี่ย ก็รัฐก็ต้องสูญเสียในเรื่องงบประมาณในการรองรับแรงงานต่างด้าวพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยบางทีการเจ็บป่วยเนี่ยเราก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องดูแลถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ เราต้องมาดูแลซึ่งดูแลโดยที่เราไม่ได้ประโยชน์นะเราก็ต้องมาสูญเสียงบประมาณตรงนี้ไปด้วยนะตรงนี้ครับ
ครับ ผลกระทบทางด้านสังคมเป็นยังไงฮะ
ด้านสังคมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าไม่มีการควบคุมพวกพาหะโรคติดต่ออะไรต่างๆนะที่เข้ามาที่ผ่านที่ไม่มีขั้นตอนในการตรวจนะครับเพราะว่าแรงงานเข้ามาเนี่ยเราจะต้องตรวจเรื่องโรคต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของโรคภัยต่างๆที่จะเข้ามาแพร่เชื้อในเมืองไทยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับปัญหาชุมชนแออัดปัญหา เร่ร่อนหรือเป็นการ ขอทานหรือปัญหาในการ เรียกรับสินบนอะไรของเจ้าหน้าที่ต่างๆนะตรงนี้นะครับมันก็มีผลกระทบนะ
อื ม อืม พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มาเป็นชุมชนแออัดปุ๊บเนี่ยแล้วบางทีเนี่ยการอยู่โดยที่ไม่มีสุขภาพหรือถูกสุขลักษณะเนี่ยกลายเป็นก็เหมือนกับกลายเป็นแหล่งนำเชื้อโรคเหมือนกันยิ่งโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องโควิดถูกไหมฮะพอกลายเป็นว่าเป็นแหล่งเนี่ย
ครับ แหล่งเพาะเชื้อครับ ใช่ ครับ
พอเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็แพร่กระจายเนี่ยไปอีกหลายกลุ่มได้
ครับ ใช่เพราะว่าที่ ครับ
นะฮะแล้วทราบอย่างเงี้ยอย่างปัญหาในเรื่องเกี่ยวพวกเด็กล่อนเล่บางทีเนี่ยหรือบาง
ใช่ใช่ครับ ก็เหมือนที่ผ่านมาที่ปัญหาโควิดนะฮะครับ
อืมครับ แล้วคราวนี้ ปัญหาเรื่องเด็กร่อนเร่ก็เหมือนกันพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า
ครับ
จะทำแล้วก็พอคนมาปุ๊บไม่ เราไม่สามารถมันก็มีผลกระทบต่อในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเมืองและความมั่นคง ของการศึกษาเรามองยังไงฮะ
ด้านความมั่นคงก็ส่วนหนึ่งก็จะมีกลุ่มถ้าพูดถึงปัญหาประเทศเมียนมาเนี่ยเรื่องปัญหาความแตกแยกการสู้รบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ทางด้านการเมืองนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งคือเมืองไทยก็จะมีกลุ่มนักศึกษา หรือกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเนี่ยกลุ่มนี้ก็มาอาจจะมาใช้พื้นที่ในประเทศไทยหลบซ่อนเพื่อเป็น ฐานกำลังในการที่จะต่อสู้ ในประเทศเมียนมานะก็เป็นปัญหาเรื่องความมั่นคงนะครับเราก็บางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเป็นประเทศที่เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการ เรื่องความมั่นคงนะตรงนี้ครับ
อืมครับผมแล้วอย่างนี้เนี่ยเรากลุ่มเนี่ยมองในเรื่องแนวโน้มเนี่ยการลักลอบ เข้าเมืองเนี่ยของแรงงานเมียนมาอย่างไงครับ
แนวโน้มนะแนวโน้มเนี่ยนะแล้วก็คือหลังช่วงโควิดเนี่ยอาจจะมีส่วนหนึ่งนะครับซึ่งแรงงานเมียนมาเนี่ยกลับไปนะครับกลับไปนะดังนั้นแล้วก็ ดังนั้นช่วงหลังโควิดเนี่ยตรงนี้ก็จะเพราะว่าแรงงานที่อยู่ในเมืองไทยของเมียนมาเนี่ย ถ้าพูดถึงแรงงานต่างด้าวเนี่ยประมาณ 2-3 ล้านคนนะฮะแต่เมียนมาเนี่ยประมาณล้านกว่านะครับ จากเมียนมาเนี่ยล้านกว่าแล้วก็ จากที่ หลังโควิดไปแล้วเนี่ยนะครับ แรงงาน เมียนมาเนี่ยก็จะกลับไปอาจจะประมาณสัก หลายแสนคนนะครับดังนั้นระหว่างที่กลับไปแล้วเนี่ยเมื่อหลังโควิดมาแล้วเนี่ยนะเมื่อเริ่มจะ เบาบางลงเนี่ยงั้นแรงงานส่วนนี้ นะครับที่จะต้องกลับ มาอีกเนี่ยนะเป็นจำนวนมากนะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการคัดกรองมีการ กักตัว ตามขั้นตอนของการแรงงานเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดการมาแพร่กระจายเรื่องแพร่ระบาดเรื่องโรคด้วยนะตรงนี้ก็เป็น
ครับ
แนวโน้มตรงนี้เมียนมาจะเข้ามาเยอะนะครับ ตรงนี้ครับ
อืม ครับทราบว่าอย่างแล้วไอ้
แล้วส่วนอื่นครับ
ครับ ส่วนอื่นยังไงครับเชิญครับ
ส่วนหนึ่งก็คือตลาดแรงงานเมืองไทยเนี่ย ยังขาดนะครับภาค อุตสาหกรรมภาคประมง นะ ตรงเนี้ย แล้วก็ในส่วนของการก่อสร้างการบริการแล้วก็เรื่องการโรงงานแปรรูปอะไรต่างๆเนี่ย ตลาดแรงงานที่ต้องการในเมืองไทยต้องการมากนะฮะตรงนี้นะฮะเพราะแรงงานที่ต้องการก็คือเมียนมาเนี่ยนะครับเพราะงั้นมันก็มีความจำเป็นนะพวกนี้ที่ต้องการที่จะลอกแล้ว ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับพวกนายหน้าต่างๆก็จะแสวงผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ มาเป็นรายได้นะครับตรงนี้ครับ
อืม ครับจากผลของการศึกษาเนี่ยข้อเสนอแนะเนี่ยแบ่งเนี่ยเป็นระดับนโยบายแล้วก็ ระดับในเรื่องปฏิบัติอยากให้ช่วย เล่าให้ฟังนิดนึงนะว่าผลของการศึกษาเนี่ยข้อเสนอแนะเนี่ยระดับนโยบายเนี่ยในแต่ละข้อเนี่ยเรามองยังไงครับผลข้อเสนอแนะฮะ
ครับตอนนี้ แรงงานเมียนมาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย ก็ยังมีจำนวนเป็นแสนนะ งั้นตรงนี้ ตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการนิรโทษกรรมนะครับในการที่จะไม่ให้ขึ้นทะเบียน นะครับตรงนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในเมืองไทยอยู่แล้ว นะครับถ้าเกิดนิรโทษกรรมเนี่ยเอานายจ้างเนี่ยมาเพราะว่า นโยบายของรัฐบาลก็เคยทำตรงนี้มาอยู่แล้วนะตรงนี้ก็ จะช่วยได้นะครับในการที่จะ ใช้ แรงงานที่มาลักลอบอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอันนี้โทษกรรมแล้วก็ให้มาจดทะเบียนขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องนะตรงนี้นะครับ
อืม
ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับ
ครับเห็นว่า ให้คำนึงเนี่ยการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเนี่ยในข้อเสนอแนะอันหนึ่งในแนวนโยบายเนี่ย ให้คำนึงถึงการเข้าสู่สังคมสูงอายุ
ครับ
แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมดังกล่าวอย่างเป็นระบบมันคือยังไงครับ
ใช่ ครับเพราะว่าสังคมสูงอายุประเทศไทยในปีหน้าเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ สังคมสูงอายุแล้วนะครับดังนั้นและอีกอย่างหนึ่งคือประชากร ของอัตราการเกิดของคนไทยนะลดลงนะดังนั้น จำนวน ประชากรที่จะมาใช้ทำงานเนี่ยก็ลดลง นะตรงนี้แล้วก็ผู้สูงวัยเนี่ยสูงอายุก็แนวโน้มจะสูงขึ้น นะตรงนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งนะที่จะทำให้ แรงงานตรงนี้ขาดแคลนนะตรงนี้ครับ
ก็เอามาชดเชยในแรงงาน
ต้อง
ที่ขาดไปในประเทศไทย
ใช่ต้องมาชดแทนนะตรงนี้ครับ
แต่ก็คือต้องติดตามเป็นระบบอืม
งั้นเศรษฐกิจ ครับ ครับเศรษฐกิจเราก็จะขับเคลื่อนไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีขาดแรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ก็จะชะงักลงนะครับ
อืม ครับ อีกอันหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมากก็คือเห็นบอกมีควรจะต้องบูรณาการฐานข้อมูลเรื่อง Big Data เพื่อสามารถนำมาใช้ในบริหารจัดการเนี่ย ทางด้านแรงงานต่างด้าวโดยแบบเรียลไทม์ให้เร็วที่สุดในภาพของกลุ่มมองยังไงครับ
ครับตอนนี้คือระบบของการจัดการนะครับเรื่องของแรงงานต่างๆฐานข้อมูลต่างๆเนี่ย คือเราต้องสำรวจให้ชัดเจนจริงๆนะครับเพราะว่าแรงงานที่ อยู่ที่ถูกต้องกับไม่ถูกต้องเนี่ยนะ มันต้องสำรวจให้ว่า มีจำนวนเท่าไหร่ นะครับดังนั้นต้องขอรับการสนับสนุนหรือให้ข้อมูลจากผู้ประกอบการหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ยต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับตรวจสอบแล้วก็ทำข้อมูล นะครับแล้วก็ให้โอกาสกับ ผู้ที่มีแรงงานไม่ถูกต้องเนี่ยมาขึ้นทะเบียนได้ถูกต้อง
อืม
นะครับนี่พอตรงนี้มันก็จะได้ข้อมูลที่เป็นจริง นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับถ้ายังลักลอบอยู่และยังมีการจ่ายใต้โต๊ะมีการ ไม่เปิดโอกาสให้เขามาทำให้ถูกต้องมันก็จะเป็นปัญหาถ้าเกิดเราจัดระบบตรงนี้เราก็จะได้ ฐานข้อมูลที่ดีแล้วก็ถูกต้องแล้วก็เราจะมาควบคุม ปัญหาแรงงานได้ครับ
ครับซึ่งก็นำมาเนี่ยเป็นข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายก็คือให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมอีกอันหนึ่งอะที่ว่าดีมากในมุมมองเนี่ยในผลของศึกษาเนี่ยการสร้าง เสริมสร้างความสัมพันธ์เนี่ยอย่างแน่นแฟ้นกับเพื่อนบ้านเนี่ยในข้อเสนอเนี่ยในแนวนโยบายนี้มองยังไงครับ
ก็การก็ถือว่าประเทศเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีนะแล้วก็เป็นตลาดแรงงานของไทยที่เราต้องการนะ จริงๆแล้วทางรัฐบาลเองก็ตอนที่ไปเรื่องเอาแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็ทำ MOU กับทางประเทศเมียนมาอยู่แล้วในการที่จะรับแรงงานมานะครับในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ก็มีความสำคัญนะครับที่จะ ใช้นโยบายระหว่างประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็มีการ พึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับพม่าก็ต้องพึ่งพาเราเราก็ต้องพึ่งพาพม่าโดยเฉพาะเราเนี่ยจะพึ่งเรื่องแรงงานนะตรงนี้ผมคิดว่า
อืม
มันจะช่วยเรื่องของ การพัฒนาประเทศแล้วก็พัฒนาเรื่องเศรษฐกิจ ที่ดีได้ครับ
เหมือนก็เปิดช่องทางให้แบบการลงทะเบียนจากต้นทางให้ลงทะเบียนอย่างลงทะเบียนอย่างถูกต้อง
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายลดคนกลาง มันจะได้ลดในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการคนกลางลดกระบวนการในเรื่องคอร์รัปชันระหว่างทาง
ครับใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าพอต้นทางนี้เปิดรับแล้วให้มันมีค่าใช้จ่ายให้ถูกต้องแล้วก็ราคาถูก
ครับใช่
ค่าใช้จ่ายให้ค่าใช้จ่ายถูกแล้วกระบวนการถูกต้องเนี่ย
ครับ
คนก็ไม่ค่อยอยากจะ มาทำกระบวนการผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
ครับใช่แล้วก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็ไม่ต้องระวังเรื่องเจ้าหน้าที่ไปจริงๆแล้วเนี่ยพวกลักลอบเนี่ย ถ้าดูถัวเฉลี่ยค่าใช้จ่ายแล้วเออจะแพงกว่าถูกต้องอีกนะ
อืม
เพราะว่ามันจะต้องมีค่าเบี้ยบ่ายรายทางอะไรเยอะแยะไปหมดแต่ถูกจับดำเนินคดีอีกก็ยิ่งเสียค่าปรับเสียค่าอะไรอีกไปเยอะเลยฮะไม่คุ้มฮะตรงนี้ครับงั้นจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลก็พยายามลดนะฮะ
ไม่เพราะว่า ครับ เพราะไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นการป้องกันว่าอย่างเพื่อนบ้านเนี่ยพอส่งคนมาเขาก็มั่นใจเพราะว่าถ้าเกิดทำมาอย่างถูกต้อง
ครับพยายามลด ครับครับ ครับ
เขาก็สามารถตรวจสอบว่าญาติพี่น้องเขาเนี่ยมาทำงานที่ไหนเวลามีอะไรยังติดต่อได้การส่งเงินกลับไปให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ ครับ
ในประเทศก็ส่งให้ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าทำแบบไม่ถูกต้องปุ๊บการส่งเงินอาจจะถูกโกงอีก
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่ส่งมาเนี่ยมีความปลอดภัยไหมหรือ
ถูกโกงอีก
ถูกลักลอบพาไป ไปไหนอีก
ใช่ครับครับตรงนี้ครับก็
อืม
จริงๆตรงนี้ต้อง
ต้องประชาสัมพันธ์แล้วก็
ประชาสัมพันธ์แล้วก็ ต้องขับเคลื่อนตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมจริงๆนะเพราะว่าแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเรื่องใต้โต๊ะอะไรพวกนี้ เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องโปร่งใสให้มากขึ้นนะเข้าให้สู่ระบบให้เร็วมากขึ้นนะตรงนี้รัฐก็จะได้ประโยชน์นะแล้วก็ทำให้ความมั่นใจนะครับเรื่องของการใช้แรงงานหรือ ผู้ประกอบการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ถูกจับเดี๋ยวก็ถูกอะไรพวกนี้ถูกส่งกลับอะไรพวกนี้แล้วถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้บ่อยๆนะมันก็ทำให้เรื่องการใช้แรงงานหรือภาคอุตสาหกรรมหรือภาคด้านต่างๆก็จะชะงักบ้างนะครับตรงนี้ครับ
อืม อืมคราวนี้ข้อเสนอแนะระดับปฏิบัติการนะฮะของผลของการศึกษาเนี่ยมันเรามีข้อเสนอแนะยังไงฮะ
เจ้ารัฐต้องเข้มงวดมากขึ้นนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเข้าออกแล้วก็เรื่องของมาตรการในการที่จะ
อืม
ผ่อนปรนหรือนิรโทษกรรมเนี่ยรัฐต้องดำเนินการตรงนี้นะครับ แล้วก็
อืม ครับที่ผ่านมาเนี่ยรัฐยังความเข้มข้นเนี่ยหรือเข้มงวดเนี่ยยังไม่เพียงพอเหรอฮะ
เกี่ยวกับเรื่อง คือมันก็ยังมีกลุ่มที่แสวงประโยชน์อยู่แล้วก็บางครั้งเนี่ยเจ้าที่ของรัฐก็ไปเอื้อประโยชน์นะครับเพราะว่า เห็นแก่เล็กแก่น้อยเห็นแก่
อืม
ได้รับตรงนี้นะครับเพราะว่าการจับกุมแต่ละปีนี่ก็ประมาณเป็นหมื่นคนเองฮะ แต่ว่านี่คือที่จับกุมนะฮะไอ้ที่ไม่จับกุมที่ลักลอบ เข้าเมืองในเมียนมาที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเป็นแสนนะที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ครับเรียกว่าจำนวนเยอะมากนะตรงนี้ครับ
อืม ครับ นะฮะแล้วข้ออื่นล่ะฮะท่านครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องการสร้างข้อมูล
ครับ
กลางของผู้หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยพื้นฐานตรงเนี้ยที่เราจะต้อง
ครับ
ทำข้อมูลให้ถูกต้องนะครับเพราะชาวเมียนมาที่เวลาเข้ามาแล้วเนี่ยชื่อเหมือนกันนะครับบางทีก็นามสกุลซ้ำกันไปซ้ำกันมาเราไม่รู้ว่าตัวบุคคลเนี่ยมันคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็ชื่อบางทีเราก็ยัง
อืม
ไม่ถูกต้องนะตรงนี้ก็จะต้องทำ
อืม คือ ใช่ใช่ซึ่งอันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ควรจะต้องมีข้อมูลเนี่ยเขาเรียกอัตลักษณ์บุคคล
อัตลักษณ์ใช่อัตลักษณ์บุคคลนะต้อง
ก็คืออย่างเช่นต้องอาจจะต้องสแกนในเรื่องลายนิ้วมือนะครับถ่ายรูปหน้าตา นะครับเป็นซึ่งเป็นข้อมูลเนี่ยสำหรับเป็นข้อมูลกลางในการตรวจสอบเพราะไม่งั้นเนี่ยชื่อเหมือนกันพอพิมพ์เฉพาะชื่อบางทีเนี่ยขึ้นมา10ชื่อ100ชื่อนี่ก็งง
ครับ ใช่มันก็อาจจะซ้ำไปซ้ำมานะแล้วมันตรวจสอบเพราะฉะนั้นอัตลักษณ์ต่างๆพวกนี้ก็ต้องตรวจ
อืม
DNA ตรวจอะไรให้มันถูกว่าเป็นคนคนเดียวกันกับชื่อื
อ ม
นะเราก็จะได้ไม่หลงนะตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของ นโยบายขยายความร่วมมือในการสกัดกั้นเนี่ยนะตรงนี้ก็สำคัญนะครับในการสกัดกั้นนะครับหน่วยกำลังที่อยู่ตามแนวชายแดน นะครับแล้วก็ประชาชนซึ่งมีผลประโยชน์ตามแนวชายแดนพวก นายหน้าอะไรต่างๆเนี่ยต้องประชาสัมพันธ์แล้วก็ต้องให้เห็นความสำคัญว่าอันนี้เป็นปัญหาที่มันมีกระทบต่อเศรษฐกิจต่อสังคมต่อความมั่นคงนะตรงนี้ครับ
อืม ครับ แล้ว หน่วยงานที่บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจำเป็นต้องมีการบังคับกฎหมายที่เข้มงวดมันก็คือหมายถึงยังไงฮะ เพราะว่าในแต่ละหน่วยงานมีกฎหมายหรือว่ามีการทำงานที่แบบคาบยัง ไม่เป็นทิศทางเดียวกันหรือว่าไงฮะ
คือกฎหมายมัน โอเคอยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับก็อาจจะคือมันต้องบูรณาการนะครับบูรณาการทุกหน่วยที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบเนี่ยหรือการปัญหาชายแดนหรือปัญหาการลักลอบแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็ต้องมาบูรณาการกันนะครับก็ต้องควบคุมแต่ละหน่วยงานต้องควบคุมกำลังพลของตัวเองเนี่ยอย่าให้นอกลู่นอกทางแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างนะครับในการที่จะไม่เรียกรับ
อืม
ผลประโยชน์ตรงนี้ให้มันเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติเพื่อเศรษฐกิจนะครับและเพื่อสังคมที่ดีตรงนี้ผมคิดว่า เราก็ต้องบูรณาการและต้องช่วยกันนะภาครัฐนะ
ครับ ก็คือเหมือนกับต้องมีการทำงานเป็นบูรณาการร่วมกันคราวนี้แล้วภาคเอกชนแล้วก็สถานประกอบการเนี่ยที่ของ
ต้องเอาจริงเอาจัง ครับใช่
ผมตอนการศึกษานี่ยังไงฮะ
คือภาคเอกชนเนี่ย โรงงานต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องอย่าไปหวังว่า ลักลอบมาแล้วค่าจ้างถูกนะฮะตรงนี้นะครับก็ต้องให้จัดการเรื่องแรงงานให้มันถูกต้อง ตาม ระเบียบนะครับตรงนี้ก็คิดว่าภาคประชาชนหรือภาคประชาสังคมเนี่ยต้องให้ความสำคัญแล้วก็ประชาชนนี่ต้องช่วยเป็นหูเป็นตานะครับว่าโรงงานเนี่ยมีแรงงานเถื่อน อะไรเยอะหรือไม่อะไรเงี้ยหรือมันลักษณะของ ใช้แรงงานที่ไม่ถูกต้องอะไรตรงเนี้ยนะครับผมคิดว่า อีกอย่างผู้ประกอบการก็ต้องเห็นความสำคัญตรงนี้ต้องอย่าไปเห็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆตรงนี้ต้องทำให้มันถูกต้องเพื่อช่วยตรงนี้นะครับแล้วเจ้าที่ของรัฐก็อย่าไปเรียกรับผลประโยชน์นะตรงนี้นะครับ ก็ต้องบูรณาการตรงนี้ครับ
ครับท้ายนี้ฮะอยากให้ท่านช่วยฝากทิ้งท้ายถึงภาคประชาจากถึงประชาชนและก็ภาคสังคมอะฮะ ให้ตระหนักรู้ถึงปัญหาแล้วก็ให้ความร่วมมือ ในเรื่องปัญหา ในการแก้ไขปัญหาร่วมกันยังไงครับ
ครับก็ โดยเฉพาะแรงงาน ที่มียอดสูงที่สุดคือแรงงานเมียนมานะครับดังนั้น ก็ต้องช่วยกันในการที่จะ ตรวจสอบนะครับแล้วก็ไม่ ไปใช้คือแต่ก็ต้องใช้แรงงานที่ผ่านกระบวนการแล้วนะครับในการจากกรมแรงงานเนี่ยนะครับมีใบอนุญาตถูกต้อง นะตรงนี้นะครับก็อย่าไป เอาแรงงานซึ่งไม่ถูกต้องเนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็ ประชาชนก็ต้องเป็นหูเป็นตาว่าตรงไหนที่ดูแล้ว ใช้แรงงานไม่ถูกต้องก็ต้องเป็นหูเป็นตาแล้วก็แจ้งเบาะแสให้กับ เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบไปดูให้ตามโรงงานต่างๆเนี่ยอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะเพราะว่ารัฐเปิดโอกาสแล้วให้ขึ้นทะเบียนใหม่นะครับเนี่ยก็รัฐงั้นตรงนี้จะใช้โอกาสตรงนี้ มาทำให้ถูกต้องซะนะครับเพราะว่ารัฐไม่ใช่ว่าจะ ไม่ให้ มาขึ้นทะเบียนนะตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับปัญหาเนี่ยการลักลอบเข้าเมืองของแรงงานนะครับไม่ได้ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นปัญหาของพวกเราทุกคน มันจะเกิดผลกระทบเนี่ยของปัญหาเนี่ยเป็นลูกโซ่นะครับ จากบุคคลมาเป็นสังคมสังคมมาเป็นในเรื่องเศรษฐกิจและเศรษฐกิจก็คือกลายเป็นในผลกระทบทางความมั่นคงของประเทศยังไงนะครับถ้ากับพี่น้องประชาชนนะครับ รบกวนเป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็ทำ ลงทะเบียนหรือติดต่อ นะฮะลงทะเบียนให้ถูกต้องซึ่งอย่างที่ท่านแนะนำแล้วเดี๋ยวนี้ทางรัฐก็เปิดช่องนะครับให้สามารถลงทะเบียนให้ถูกต้องนะครับวันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านพันตำรวจเอกณรงค์ธนานันทกุลนะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค1นะครับซึ่งท่านมาเป็นตัวแทนของกลุ่มของหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงแห่งชาตินะครับรุ่นที่14ขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี